ต่อไปเราจะขอแนะนำคอลเลกชันของศิลปะแบบคันธรราช ซึ่งก็เป็นอาณาจักรโบราณอยู่ที่แถวอัฟกานิสถานกับปากีสถานในปัจจุบันนะฮะ แล้วประติมากรรมในห้องนี้ส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา หลายคนก็คงงงว่า เอ๊ะ ปากีสถาน อัฟกานิสถาน ก็น่าจะเป็นมุสลิมเนี่ย ไม่น่าเป็นพุทธเนี่ย พุทธอยู่อินเดียไม่ใช่เหรอ แต่เรื่องนี้เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังทีหลังนะฮะ ก่อนอื่นก็จะยกตัวอย่างพระพุทธรูปแบบคันธรราชมาให้ดูนะฮะ บางคนดูแล้วก็สงสัยว่า เฮ้ย เนี่ยเหรอ ทำไมพระพุทธรูปเนี่ยห่มจีวรรุ่มร่ามขนาดนั้น ทำไมบนหัวนี่มีเส้นผมสลวยเกล้าเป็นมวยขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดให้คนทรราชมาดูพระพุทธรูปของเรา เขาก็จะสงสัยอีกว่าทำไมพระพุทธรูปของเธอเปลือยกาย แล้วทำไมบนหัวน่ะมียอดอะไรแหลมๆ แปลกประหลาดจัง นะฮะ เราก็เถียงกลับไปได้ว่าพระพุทธรูปของเราเนี่ยก้าวไกลพัฒนาไปจนเกินความจริงไปแล้ว เข้าไปสู่ศิลปะแบบอุดมคติ แต่ถ้าเราเอาศิลปะกรีก มาเทียบเคียงกับศิลปะแบบคันธรราช เรากลับพบว่าสองสิ่งนั้นมีความคล้ายกันมากกว่า โดยเฉพาะการห่มคลุมมีผ้าจับเดรฟเป็นพลิ้วอย่างเงี้ยนะฮะ นอกจากนั้นดูใบหน้า ใบหน้าพุทธรูปก็ดันคล้ายกับประติมากรรมกรีกมากกว่า นี่เป็นเรื่องบังเอิญใช่ไหม ไม่ใช่ นี่เป็นเรื่องไม่บังเอิญ มีเหตุมีผลซึ่งอธิบายได้นะฮะ คันธรราชอยู่ทางทิศตะวันตกของอินเดีย ไม่แปลกนะฮะที่จะรับอารยธรรมพระพุทธศาสนามา แต่สำหรับอารยธรรมกรีกที่อยู่ไกลโพ้น ได้มายังไง ถ้าเราดูประวัติศาสตร์เราก็จะพบคำตอบ นั่นก็คือยุคของมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่ง ซึ่งก็คือพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช ได้แผ่อำนาจไพศาลไปทางทิศตะวันออกนะฮะได้ตีซีเรีย อียิปต์ เปอร์เซีย จนเข้ามาถึงลุ่มน้ำสินธุ แล้วก็ได้ยึดครองพื้นที่บางส่วนของอินเดียเอาไว้นะครับ บริเวณนี้ ก่อนที่ยกทัพกลับ ก็ได้ทิ้งสมุนเอาไว้ปกครอง แล้วก็ได้ทิ้งอารยธรรมกรีกที่ล้ำค่าเอาไว้ที่คันธรราชด้วย สิ่งสำคัญของพระพุทธรูปแบบคันธรราชก็คือ เป็นพระพุทธรูปรุ่นแรกของโลก เพราะโลกใบนี้ไม่เคยทำพระพุทธรูปมาก่อนหน้านั้น ฟังดูคนอาจจะคิดนะฮะว่าอ้าว แล้วอินเดียไม่เคยทำพุทธรูปมาก่อนหรือไงในเมื่ออินเดียมีอารยธรรมเก่าแก่มากกว่ากรีกซะอีก มีคำตอบครับ อันที่จริงนะฮะอินเดีย ก็มีการสร้างประติมากรรมที่เกี่ยวกับศาสนามาแล้วนะฮะ แล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติมาก่อนหน้านั้นแล้วด้วย แต่ก็ไม่เคยสร้างรูปพระพุทธเจ้าเอาไว้ในภาพเหล่านั้นเลย อ้าวแล้วอย่างนี้จะเล่าเรื่องได้ยังไง อินเดียใช้วิธีการสร้างสัญลักษณ์ต่างๆแทนตัวพระพุทธเจ้าฮะในภาพต่างๆตัวอย่างเช่นอันนี้เป็นภาพตอนตรัสรู้ ด้านขวาจะเป็นพวกมารนะฮะ อันนี้จะเห็นได้ว่าไม่มีตัวพระพุทธเจ้าอยู่ แต่แทนด้วยสัญลักษณ์ซึ่งก็คือบัลลังก์ที่ว่างเปล่า ด้านบนก็จะมีต้นโพอยู่ คนดูก็จินตนาการไปได้ ต่อไปนะฮะก็เป็นรูปพระพุทธเจ้าขณะที่เสด็จลงมาจากสวรรค์ หลังจากที่ไปเยี่ยมพุทธมารดาแล้ว ก็เป็นการเสด็จลงมาทางบันได ไม่มีตัวพระพุทธเจ้าอยู่เพราะถูกแทนที่ด้วยพระพุทธบาท ซึ่งอยู่ในส่วนต้นและส่วนปลายของบันได ด้วยเหตุดังนี้พระพุทธรูปแบบคันธารราฐก็จึงมีความสำคัญเพราะเป็นพระพุทธรูปรุ่นแรกที่เกิดขึ้นในโลก ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ ของศิลปะที่เกี่ยวกับพุทธศาสนา พระพุทธรูปแบบคันธารราฐที่คนรู้จักกันมากที่สุดก็คือ พระพุทธรูปบามิยัน ที่ถูกทำลายไปแล้วนะฮะ ก็มีคนจินตนาการว่าถ้าเกิดมีสภาพสมบูรณ์อยู่ก็จะเป็นลักษณะนี้ถ้ามีจีวรเป็นริ้วๆลักษณะแบบคันธารราฐชัดเจนมากนะครับ อันนี้เราจะมาดูประติมากรรมทางศาสนาที่กีเม่กันนะฮะ หลายคนคงด่าแล้วแหละว่าพูดอะไรกันตั้งเยอะยังไม่เข้ากีเม่สักที อันนี้เราเข้ามาแล้วนะฮะ ทีนี้นอกจากพระพุทธรูปที่เรากล่าวถึงแล้วเนี่ยที่นี่ก็มีพระโพธิสัตว์อีกหลายองค์นะพระองค์นี้ก็หนวดเฟิร์มเชียวนะฮะก็เป็นองค์ที่โด่งดังมาก พระโพธิสัตว์นี่ก็จะเป็นผู้ที่จะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตนะฮะแต่ตอนนี้ก็สั่งสมบารมีไปก่อน ลักษณะสำคัญของสององค์ก็จะเห็นรัศมีวงกลมอยู่ด้านหลังนะฮะ เรียกว่าประภามณฑล ซึ่งก็จะเห็นอีกในศิลปะตะวันตก โดยเฉพาะศิลปะคริสเตียนเนี่ยก็จะมีวงกลมซึ่งเขาเรียกว่าเฮโร่นะฮะพระเยซูอัครสาวกนักบุญเทวทูตอะไรก็จะมีเฮโร่อยู่ มันจะมีความคล้ายกันเพราะบางกรณีเนี่ยศิลปะตะวันตกกับตะวันออกก็จะมีรากร่วมกันอยู่นะครับ นี่ก็คือพระโพธิสัตว์เช่นกันนะฮะ หนวดเฟิร์มเชียร์แล้วก็หน้าดุ และนี่ก็คือพระโพธิสัตว์อีกเช่นกัน แต่ก็มีลักษณะตรงกันข้ามกันเลย ก็คือดูอ่อนช้อยนะฮะ แล้วก็ดูน่ารักเหมือนสาวน้อย แล้วก็มีอิทธิพลของกรีกเห็นอยู่ชัดเจน อันนี้ก็คือ ทายซิว่าอะไร อันนี้คือมารฮะ มารองค์นี้มีชื่อว่ามารดอกไม้ ชื่อเพราะเชียร์ ก็มีคนบอกว่ามารที่น่ากลัวที่สุดในบรรดามารทั้งหลาย ก็คือมารที่อยู่ในรูปสตรีสาวสวย ซึ่งพระพุทธเจ้าก็เคยผจญมารประเภทนี้มาแล้วนะทำตัวออกมาแบบยั่วยวนให้คนเกิดกิเลสตบะแตก ถือว่าเป็นมารที่เอาชนะยากมาก ดังนั้นเมื่อเราไปเจอสาวสวยสตรีก็ระวังไว้หน่อยนะเขาอาจจะเป็นมารก็ได้นะฮะอยู่ในรูปของสาวสวย อันนี้ก็เป็นพระโพธิสัตว์ที่ดูน่ารักเป็นนักหนานะฮะอยู่ท่ามกลางศีรษะบุคคลต่างๆ นี่ก็เป็นพระพุทธเจ้า แต่อันนี้มีอิทธิพลของอิหร่านเข้ามาผสมนะจะเห็นเสื้อคลุมแบบเป็นแฉกๆนะฮะ นี่ก็เป็นศีรษะบุคคลหลายๆศีรษะดูแล้วก็เป็นฝรั่งมากๆแล้วนี่ก็คือสิ่งที่ผมชอบมากที่สุด ก็คือเศียรนะฮะของพระพุทธเจ้าที่ดูแล้วสวยงาม จะดูเป็นแขกก็ดูได้นะ ทำท่าหลับตาพริ้มเพรา หลับอยู่ในสมาธินะฮะ ตาแบบนี้ก็ดูเป็นกลีบบัวสวยงามมาก จริงๆแล้วก็จะมีอ็อบเจกต์หลายๆอันนะฮะที่อยู่ในกีเม่สวยๆงามๆแล้วก็น่าดูน่าชมทั้งนั้น คราวหน้าถ้ามาปารีสก็อย่าลืมชมนะครับ